สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับ EP 2 ของรายการ Art Room นะคะ ช่วงนี้รายการ Art Room ของเราจะทำขึ้นเพื่อเป็นการสอนการบ้านเด็กๆนะคะ แล้วก็คนที่สนใจอยากจะทำงานศิลปะตามเราก็สามารถทำตามได้เลยนะคะ งานชิ้นที่ 1 ของเด็กๆม.1 เราคุยไปแล้วในเรื่องของพื้นผิว รอบนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องของจุดแล้วก็เส้นนะคะ แล้วก็การไล่ค่าน้ำหนักอ่อนแก่ โดยการใช้อุปกรณ์ง่ายๆ คือ 1. ดินสอ 2. ปากกา จะเป็นปากกาธรรมดา ปากกาหมึกซึม หรือว่าปากกาเจลก็ได้ สีอะไรก็ได้นะคะ น้ำเงิน ดำ แดง แต่ปากกาถ้าจะให้แนะนำจะแนะนำเป็นปากกาเจล เพราะว่าปากกาเจลเนื้อเจลมันจะให้สีที่เข้มกว่า แล้วก็ราคาไม่แพงด้วยนะคะ ต่อมาคือกระดาษ ใช้เป็นกระดาษ100 ปอนด์แบบเรียบนะคะ แต่ว่าใช้พับครึ่งหนึ่งของกระดาษ A4 นั่นเอง ทีนี้ตัวอย่างงานรอบที่แล้วเราแง้มๆให้ดูไปแล้วนี่ตัวนี้ใช่ไหมคะ เป็นการใส่จุดใส่เส้นลงไป แล้วก็ใส่รายละเอียดของภาพลงไป สร้างพื้นผิวสร้างระยะน้ำหนักอ่อนแก่ของภาพลงไปนะคะ ทีนี้เราจะมาสอนวาดภาพชิ้นนี้กัน วาดภาพชิ้นนี้กันนะคะ ชิ้นแรก ทีนี้กิจกรรมนี้นะคะ สิ่งแรกที่เด็กๆต้องทำก็คือ 1. การเลือกภาชนะให้ได้ ภาชนะคืออะไร ยกตัวอย่างเช่น ตัวนี้เป็นอันนี้เป็นขวดโหลใช่ไหมคะ เลือกว่าจะเป็นขวดโหล จะเป็นแก้วน้ำ หรือว่าจะเป็นพวกหลอดทดลองวิทยาศาสตร์อะไรก็ได้ที่มันให้ลักษณะของความใส เราเลือกมา1ชนิด1อย่าง เสร็จแล้วขั้นที่2เราเลือกตัวละคร หรือว่าเลือกพระเอกของงานเรานั่นเองนะคะ ก็ถ้าในงานศิลปะเราจะเรียกว่าเป็นการหาจุดเด่นของภาพ เราได้ขวดโหลมาแล้ว เราก็เลือกว่าเราจะนำอะไรมาเป็นจุดเด่นของภาพ เพื่อให้เราจะได้สร้างจุดเด่นแล้วก็สร้างจุดสนใจให้กับจุดเด่นของเราให้ได้ 2 อย่างนี้ 1. เลือกภาชนะที่จะใช้ขวดโหล แก้วน้ำ ขวดน้ำ แก้วกาแฟ เหยือก ได้หมดเลยที่มีลักษณะของความใส 2. ก็คือเลือกตัวละครในภาพของเราว่าเราจะให้ใครเป็นตัวละครอย่างเช่น อันนี้ตัวละครเอกของเราก็คือต้นแคคตัสนั่นเอง หรือว่าถ้าจะเป็นภาพนี้ตัวละครเอกของเราก็จะเป็นเจ้าปลาวาฬ เพราะฉะนั้นเลือกให้ได้ก่อนนะคะว่าเราจะวาดอะไร วันนี้จะสอนวาดขวดโหลก่อนนะคะ เพราะว่าหลายๆคนเท่าที่เห็นมาวาดแล้วแบบขวดโหลมันไม่เท่ากัน มันบิดมันเบี้ยวไปเรื่อยๆ ทำยังไงขวดโหลของเราจะมีขนาดที่ พอเหมาะพอควรกับกระดาษ แล้วก็ไม่บิดไม่เบี้ยว เพราะฉะนั้นมาดูกันเลย ขั้นแรกนะคะ พอเด็กๆตัดกระดาษออกมาแล้วกระดาษ A4 พับครึ่ง เราใช้แค่ครึ่งเดียว อีกครึ่งนึงเราเก็บไว้ใช้ทำงานชิ้นที่3นะ พอเราตัดแบบนี้เสร็จแล้วเราวัดหาจุดกึ่งกลางของภาพมา สมมติว่าอันนี้ 15 เซนประมาณ 15 เซนเราก็หารครึ่งเลยคือ 7.5 เราหาเส้นกึ่งกลางของภาพให้ได้ก่อน เพื่อที่เราจะได้กะขนาดของภาพ คือการวาดภาพเราต้องกะขนาดของภาพให้ได้ด้วยคือ 1 อย่าให้เล็กเกินไป ถ้าวาดเล็กๆอยู่มุมนี้พื้นที่ก็จะเหลือเยอะ ถ้าวาดใหญ่จนเต็มแน่นเกินไปภาพก็จะดูอึดอัดเกินไป เพราะฉะนั้นเราจะใช้ไม้บรรทัดกับดินสอในการร่างภาพเพื่อที่เราจะกะขนาดของภาพของเราให้ได้นะคะ อย่างตัวนี้คุณครูอาจจะใช้ที่ประมาณสัก8 เซนแล้วกัน เพราะฉะนั้นเราก็แบ่งครึ่งเสร็จแล้ว เราก็กะไว้ออกไปฝั่งละ4กะไปฝั่งละ4เซน ก็จะเป็น8ทีนี้ เวลาร่างภาพลงน้ำหนักมือเบาๆก่อนนะคะ ร่างเบาๆ พอให้เรามองเห็นคนเดียว ร่างน้ำหนักมือเบาๆ ไหนดูซิ ถ้าคุณครูร่างเบาเกินไปทุกคนจะมองเห็นไหม ขออนุญาตนะคะ คุณครูจะร่างเข้มๆ แต่เวลานักเรียนทำงานนักเรียนร่างเบาๆนะลูก เสร็จแล้วฝั่งนี้เราก็วัดขึ้นมาสัก1ไม้บรรทัด ฝั่งนี้ อีก1ไม้บรรทัด เพื่อที่เราจะได้ขนาดของขวดโหลที่พอเหมาะพอดี ขออนุญาตขีดเข้มๆนะ เดี๋ยวทุกคนจะมองไม่เห็น ขีดเข้มๆให้ก่อน เพื่อเป็นการตีกรอบของงานเราไว้ว่าเราจะวาดขวดโหลไซส์ประมาณนี้ คุณครูขออนุญาตขีดเข้มๆ แต่ว่าตอนที่ทุกคนทำขอให้ทุกคนลงน้ำหนักมือเบาๆ พอแบ่งได้แบบนี้เสร็จแล้วใช่ไหมคะ เรามาดูที่ตัวขวดโหลตัวนี้เนี่ยเส้นมันไม่ได้มีลักษณะเหลี่ยมมันคือลักษณะโค้ง ทำยังไงเราจะทำให้ตูดมันโค้งแบบนี้ได้ เราตีกรอบไว้อย่างนี้เสร็จแล้วใช่ไหม เราก็กะ ไม้บรรทัดกะเลยว่าเราจะเริ่มโค้งตรงไหน สมมุติว่าเราจะเริ่มโค้งจากตรงนี้ เราก็ไม้บรรทัดขีดไว้นิดนึง ส่วนฝั่งนี้เราจะโค้งมาประมาณไหน เราก็ขีดไว้ เนี่ยเส้นนี้กับเส้นนี้ เส้นนี้กับเส้นนี้ คือรัศมีความโค้งที่เราจะโค้งมาเจอกัน พอเราขีดแบบนี้เสร็จแล้วเราก็โค้ง โค้งมา แล้วก็ขีดเส้นโค้งมา แบบนี้มันก็จะ ทำให้ขวดโหลของเรามีความเท่ากันมากกว่าการที่เราไปขีดเลย แบบนี้เราก็ได้ส่วนโค้งตรงนี้มาแล้ว มุมนี้เราได้แล้ว ต่อมามุมที่2ที่เราจะทำก็คือมุมนี้ ดังนั้นเราก็วัดขึ้นมาเลยว่าเราอยากให้ส่วนสูงของ ขวดโหลเราเนี่ยมันอยู่ตรงประมาณไหน เอาสัก10 เซนแล้วกัน 10 เซนก็จะอยู่ที่ประมาณนี้ เราใช้ไม้บรรทัดช่วยเลย ขวดโหลของเราจะได้มีความเท่ากัน 10 เซน แล้วเราก็ขีดเส้นร่างไว้เบาๆ ร่างไว้ตรงนี้นะ ทีนี้จากตรงนี้มาหาตรงนี้ เราก็วัดขึ้นมาอีกว่าเราต้องการให้มันห่างกันประมาณไหน โอ้โหกะไว้ว่าห่างกันประมาณนี้ ทีนี้เส้นต่อมาเราเห็นปากตรงขวดโหลนี้ไหมคะปากขวดโหลนี้มันมีความแคบกว่าตัวขวดโหลเพราะฉะนั้นแสดงว่าเราต้องวาดให้มันเล็กลงพอเราต้องการวาดให้มันเล็กลงเราก็กะขนาดเข้ามาให้มีความเล็กลงอีก เนี่ยเราก็กะไว้เลยว่าตัวปากขวดโหลจะอยู่ประมาณนี้ เนี่ยเราใช้ไม้บรรทัดทาบเลยก็ได้เนี่ยหนึ่งไม้บรรทัดออกมาจากเส้นกึ่งกลาง ก็จะได้มีความเท่ากันมากขึ้น แบบนี้ ทีนี้มุมนี้มาหามุมนี้มุมนี้มาหามุมนี้มันคือความโค้งที่เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นเมื่อเรากำหนดส่วนโค้งแบบนี้เราก็จะได้ความโค้งตรงนี้ที่เท่ากัน โค้งมาเลย เราก็จะรู้แล้วว่ามันจะโค้งมาประมาณไหน นี่ความเป็นไปได้ในการเท่ากันก็จะ มีมากกว่าเพราะว่าเรากะไว้แล้ว อันนี้ขอตรงนี้ลบนิดนึง ตรงนี้ถ้ามันไม่เท่ากันเราก็ลบออกก่อนนิดนึง แล้วเราก็ดูเล็ง ลากมาให้มันมาจบที่ตรง นี้โอเค ทีนี้เราได้ส่วนโค้งตรงส่วนนี้แล้วเราเหลือตรงนี้ เราก็กะขึ้นมาอีกว่า เราจะให้ส่วนโค้งตัวนี้ของเราเนี่ยตรงฝาตรงเนี้ยของเราเนี่ย จะให้สูงมาเท่าไหร่ ยังลบกิ้งไปมา เราก็กะไว้ว่าประมาณนี้ ทีนี้พอกะไว้ว่าประมาณนี้ฝาตรงนี้มันมีขนาดเล็กกว่าขวดเราก็ กะไว้ตรงนี้ กะไว้อย่างนี้ให้มันเท่าๆกัน ทำยังไงมุมโค้งเราก็ทำเหมือนเดิมเหมือนกับก้นขวด ใส่ส่วนโค้งลงไป ใส่ส่วนโค้งลงไป แค่นี้เราก็จะได้มุมนี้เรียบร้อยแล้ว นี่ก็จะได้ขวดโหล1ขวดขึ้นมาแล้วทีนี้เราก็มีหน้าที่ล้อตามเส้นเดิมถ้าเราอยากจะทำลักษณะขวดแบบนี้เพื่อเป็นการแบ่งว่าตัวนี้เป็นขวดโหลด้านในขวดโหลแล้วก็ด้านนอกขวดโหลเราก็โค้งตามจุดที่เราทำไว้ หามุมโค้งตามจุดที่เราทำไว้ ตรงส่วนนี้มันระยะไกลเราก็ใช้ ไม้บรรทัดช่วย จะได้เท่ากันใช้ไม้บรรทัดช่วยได้ งานนี้อนุญาตให้ใช้ไม้บรรทัดได้นะคะ แบบนี้ เราก็จะได้เส้นส่วนล้อตรงนี้เสร็จแล้วทีนี้ตัวนี้มันเป็นฝาแบบนี้เราลองมาเปลี่ยนเป็นฝาแบบใหม่ดูลองเปลี่ยนเป็นฝาจุกแบบนี้ดู ฝาจุกแบบนี้นะคะฝาจุกแบบนี้เด็กๆน่าจะวาดได้ง่ายกว่าเราเปลี่ยนเป็นฝาแบบนี้ดู พอเราเปลี่ยนเป็นฝาแบบนี้ เราก็ใส่เส้นเฉียงลงมาเลย เนี่ยตรงนี้คือส่วนสูงของมันเราก็ใส่เส้นเฉียงลงมา ใส่เส้นเฉียงลงมา นี่แบบนี้ เราก็เปลี่ยนมุมนี้จากเส้นตรงเป็นเส้นโค้งนิดนึง ด้านล่างก็เหมือนกัน เปลี่ยนเส้นตรงเป็นเส้นโค้ง เราก็จะได้จุกฝาขวดตรงนี้เรียบร้อยแล้ว ถ้าใครอยากเพิ่มรายละเอียดมีหูด้านข้าง มีอะไรด้านข้างนักเรียนเพิ่มได้เลยนะคะ ตรงนี้มันไม่เท่ากัน แบบนี้ เราก็จะได้ส่วนของขวดโหลแล้ว พอได้ส่วนของขวดโหลเสร็จแล้ว เราก็มาเลือกตัวละครของเราว่าเราจะวาดอะไรลงไป สมมุติว่าเราจะวาดต้นนี้ลงไป ต้นแคคตัสต้นนี้ลงไป จะวาด1ต้นก็ได้หรือ2ต้นก็ได้ แต่ว่าถ้าวาด2ต้น ต้นหนึ่งต้องใหญ่อีกต้นหนึ่งต้องเล็ก เราจะไม่วาดขนาดเท่ากันนะคะ เพราะว่าไม่งั้น2ต้นจะแย่งกันเด่น เพราะฉะนั้นเราต้องเลือกมา1ต้นที่เราจะให้เขาเด่นที่สุด สมมติว่าคุณครูจะเลือกเอาต้นนี้ไว้มุมนี้ วาดกระถาง วาดง่ายๆเลย ใช้สี่เหลี่ยมธรรมดา วาดเป็นกระถางลงมา เสร็จแล้วเราก็ตกแต่งลายกระถางนิดนึง กระถางมุมด้านบนอาจจะให้ มีความกว้างออกไปอีก เสร็จแล้วลายกระถางเราก็อาจจะให้มันสลับสับเปลี่ยนกันไปอย่างนี้ก็ได้ พอเราได้กระถางเสร็จแล้วเราก็ใส่ตัวละครของเราลงไป วาดเป็นต้นแคคตัสขึ้นมาง่ายๆ ในหนึ่งกระถางเราก็มีหลายๆไซส์ วาดซ้อนกันลงมาอย่างนี้ ตัวนี้เราก็ใส่ จะงงจะแง้งออกมานิดนึง ตัวนี้อาจจะใส่เพิ่มดอกลงไปก็ได้ ก็กลมๆ ใส่เป็นกลีบดอกง่ายๆลงไป อันนี้คือการร่างภาพ ตอนช่วงที่เราร่างภาพเราไม่ต้องใส่รายละเอียดเยอะ ให้เรารู้ไว้ว่า เส้นไหนเป็นเส้นไหน อันนี้คือเส้นที่จะ ใส่ในลักษณะของหนาม กำลังจะบอกว่าใส่ขน ในลักษณะของหนามต้นแคคตัสลงไป ทีนี้ เราได้ตัวละครเอกของเราละ เรามาเลือกว่าพื้นหลังเราจะเป็นยังไง อย่างตัวนี้คุณครูก็ อาจจะวางแคคตัสของเราเนี่ยไว้บนโต๊ะ ทีนี้พอวางบนโต๊ะเราก็ค่อยมาใส่รายละเอียดของลายโต๊ะทีหลัง แบบนี้ก็เป็นอันเสร็จ ตรงด้านหลังเราอาจจะทำเป็น ถ้าสมมติว่าเราต้องการให้มันเด่นนะคะ เราต้องเลือกเอาว่า สมมติว่าถ้าเราจะทำพื้นหลังเข้ม เราก็ให้ตัวละครเอกของเราเป็นสีอ่อน แต่ถ้าเราจะทำพื้นหลังอ่อนแบบนี้ เราก็ให้ตัวละครเราเป็นสีเข้ม มันจะสลับกัน เนี่ย ถ้าพื้นหลังเราสีอ่อนเสร็จแล้วตัวละครเราก็จะเข้ม แต่ถ้าพื้นหลังเราเข้มแล้วตัวละครเราก็จะอ่อนแค่นั้นเอง พอเด็กๆร่างได้แบบประมาณนี้แล้ว เด็กๆก็ลง ด้วยปากกาได้เลย อันนี้คุณครูใช้เป็นปากกาเจลนะคะ ปากกาเจลสีน้ำเงิน เราก็ร่าง คำว่าลงเส้นก็คือตามรอยดินสอที่เราร่างไว้ ตามรอยดินสอที่เราร่างไว้ที่มันเป็นเส้นจริงนะ ต้องดูให้ออกนะคะ จำเส้นตัวเองให้ได้นะ เส้นไหนเส้นจริง เส้นไหนเส้นร่าง เส้นแรกที่เราตีสี่เหลี่ยมเนี่ยมันเป็นเส้นร่างนะ ตัวนี้เป็นเส้นจริง คือเส้นที่เรา จะต้องใช้งานมันจริงๆ ตรงไหนมีใช้ระยะทางไกลเด็กๆสามารถใช้ไม้บรรทัดช่วยได้เลย ปากกาเจลมันจะมีเนื้อ ของสีหมึกเนี่ยมันจะออกมาค่อนข้างเข้มกว่าปากกาทั่วไป ถ้าเราใช้ปากกาแลนเซอร์ทั่วไปได้ไหม ได้ แต่ว่าสีอาจจะจางกว่านิดนึง ในลักษณะของงานที่เกิดขึ้นเนี่ย ถ้าเราค่อยๆขีดสีมันก็จะเข้มขึ้น นี้เสร็จแล้วเราก็มา ตัดเส้นตามลงไป ออกแบบได้เสร็จแล้วเราก็ ตัดเส้นก่อนนะ เราอาจจะเพิ่มลูกเล่นเข้ามาหน่อย ไม่จำเป็นว่าจะต้องวาดตามคุณครูนะคะ อันนี้คุณครูแค่ทำเป็นตัวอย่างเฉยๆ ทุกคนเลือกเอาเองว่าทุกคนอยากจะใช้ภาชนะอะไร แล้วทุกคนก็เลือกเอาเองว่าทุกคนอยากได้ตัวละครอะไร ถ้าไม่รู้ว่าเราจะวาดอะไรเริ่มต้นจากสิ่งที่เราชอบก็ได้ เราชอบกินไอศครีม ก็วาดเป็นไอศครีมเป็นตัวละครหลักของเราข้างในก็ได้ อาจจะวาดเป็นลักษณะของไอศครีมโคน หรือว่าเป็นลักษณะของไอศครีมที่เป็นถ้วยก็ได้ แล้วแต่เราเลย เราก็เพิ่มลูกเล่นแบบไอศครีมกำลังละลายอยู่ เราก็เป็นแบบหยดน้ำไอศครีมหล่นมาที่พื้นอย่างนี้ก็ได้ หลายๆครั้งทุกคนจะชอบสงสัยว่าต้องวาดอะไรดีเวลาคุณครูให้หัวข้อในการทำงาน ก็พยายามแบบว่า เลือกจากสิ่งที่ตัวเองชอบหรือว่าสิ่งที่เราเคยเห็นเราวาดได้อย่างนี้ก็ได้ค่ะ แบบนี้ พอเราได้แบบนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวยังไม่ได้ลงสี ร่างแบบนี้ได้เสร็จแล้วเราก็ มาลบเส้นออกก่อนเดี๋ยวตรงนี้ขอใส่ เนี่ยตรงหนามตรงนี้เราก็ขีดเป็นระยะเส้นสั้นๆ หันซ้ายบ้างขวาบ้างห่างกันบ้าง เอียงไปเอียงมาซ้ายขวา ใส่ตัวนี้ไปก่อน ถ้าเรากลัวว่าเราแบบขีดเส้นไม่ตรงเราก็เริ่มจากระยะสั้นๆก่อน ถ้าจะให้ดีนะคะทุกคนควรฝึกขีดเส้นไว้ เริ่มจากการขีดเส้นตรงบนลงล่าง แล้วก็เปลี่ยนจากล่างขึ้นบนขีดเส้นแนวนอนซ้ายไปขวาขวาไปซ้าย เป็นการฝึกมือจริงๆการวาดภาพเนี่ยมันเป็นการ ฝึกอย่างหนึ่ง ถ้าเราทำบ่อยๆเราก็จะทำมันได้ดีไม่ว่าจะอะไรก็ช่าง ฝึกบ่อยๆ บางทีถ้าเราแบบตอนแรกเราฝึกขีดเส้นแล้วเราขีดตรงแล้วเราไม่ได้ขีดไปนานมากเรากลับมาขีดอีกทีเอ้ยทำไมมันไม่ตรง มันคือการฝึกทีนี้พอได้แบบประมาณนี้เสร็จแล้วลบเลยค่ะใช้ยางลบลบออก เหตุผลที่บอกว่าเวลาร่างภาพต้องลงน้ำหนักมือเบาๆเพราะว่าสุดท้ายแล้วเราต้องลบมันออก นี่ก็จะพยายามลบให้สะอาดที่สุดเท่าที่เราจะทำได้แต่อันนี้ของครูคือครูขีดเข้มเพราะว่ากลัวว่าทุกคนจะมองไม่เห็นดังนั้นอาจจะไม่สะอาดมากเท่าไหร่ เลยจะย้ำตลอดว่าเวลาเราร่างภาพอย่าลงเข้มนะ เราต้องลบออกสุดท้าย ลบให้สะอาด เสร็จแล้วก็จะได้ภาพประมาณนี้ขั้นตอนต่อมาสิ่งที่เราต้องทำก็คือการใส่เส้นลงไปในงานตอนนี้เส้นที่เราจะใช้ก็เรามาดูที่รายละเอียดของภาพตัวนี้ก่อน เนี่ยเราใส่หนามให้เขายังไม่ครบ ตัวเล็กๆนี้ก็ยังไม่ได้ใส่ ใส่ตัวหนามก่อนเพราะว่า ต้นแคคตัสส่วนใหญ่ก็ลักษณะเด่นของเขาก็คือเขาจะมี ขนมีหนามของเขา เราก็ต้องดึงลักษณะเด่นของเขาออกมาให้ได้ สลับไปมาเอียงซ้ายบ้างขวาบ้าง ขีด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 ไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวอันนี้จะทำไปเรื่อยๆเดี๋ยวรีภาพให้ทีหลัง ไม่งั้นเดี๋ยวทุกคนนั่งดูจนเบื่อ ก็สำหรับงานชิ้นนี้เด็กๆทุกคนก็ลองทำดูนะคะ วันนี้คุณครูลองวาดแบบตัวเริ่มต้นให้ดู เราก็ไปเพิ่มรายละเอียดนำเส้นต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเส้นโค้ง เส้นตรง เส้นประ เส้นเฉียง เส้นต่างๆนำมาใส่ในงานนะคะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างให้ดูเฉยๆนะ อย่างเช่นตัวที่เราวาดปลาตัวเนี้ย ปลามาเลี้ยงอยู่ในเขาเรียกว่าอะไรขวดโหลแก้วอย่างเงี้ย เราก็ใช้เส้นโค้ง ใช้เส้นก้นหอย ใช้เส้นต่างๆ มาทำให้มันรู้สึกถึงความเคลื่อนไหวของน้ำอย่างนี้ก็แล้วแต่นักเรียนนะคะ งานชิ้นนี้เป็นตัวอย่างเฉยๆ อันนี้เป็นสำหรับเพื่อนๆที่เขา ลองทำมาแล้ว ก็จะมีออกมาเป็นลักษณะงานประมาณนี้ อันนี้ให้ดูเป็นตัวอย่างเฉยๆนะ ให้ดูว่าเราสามารถนำจุดนำเส้นไปใช้ยังไง เพราะว่างานชิ้นนี้เราเน้นไปที่เรื่องของจุดเรื่องของเส้น แล้วก็การไล่ค่าน้ำหนักอ่อนแก่ หรือว่าการให้ระดับความเข้มของปากกาที่เราลงไปเนี่ย มีทั้งเข้ม มีทั้งกลาง แล้วก็มีทั้งอ่อนตัวนี้ อันนี้ให้ดูแบบเร็วๆนะ เป็นอ้าวกับหัว <laughs> ดูเป็นตัวอย่าง อย่างนี้ โอ้ทำไมกลับหัวไปกลับหัวมา ประมาณนี้ ดูเป็นตัวอย่างกันไปนะคะ หรือว่าอันนี้ก็ได้ เปลี่ยนจากขวดทั่วไปเขาเปลี่ยนมาใส่เป็นเหมือนขวดแก้ว แล้วก็ใส่เป็น เรือแบ็คเพร์ลหรือเปล่า หรือน่าจะเป็นตัวนี้ เปลี่ยนขวดโหลแล้วก็เปลี่ยนตัวละครข้างใน เลือก 1 อย่าลืมเลือกภาชนะที่เราจะใส่ เลือกขวดโหล เลือกขวดแก้ว เลือกแก้วน้ำ เลือกทุกอย่างที่เราจะใส่ลงไป 2 เลือกตัวละครให้ได้ 3 เลือกใช้เส้น เลือกใช้จุดเข้าไปในงาน แล้วก็มีน้ำหนัก เข้มที่สุด มีน้ำหนักระดับกลาง แล้วก็มีน้ำหนักที่อ่อนที่สุดในภาพ แค่นี้ก็เรียบร้อยเลยสำหรับงานชิ้นที่ 3 เดี๋ยวงานชิ้นที่ 3 เราให้ดูเป็นตัวอย่างรีวิวก่อนสั้นๆ งานชิ้นที่ 3 นะคะ เราจะมาเรียนรู้เรื่องสีกันในการออกแบบวงจรสี ไว้เจอกันงานชิ้นที่ 3 นะคะ ขอให้ทุกคนสนุกกับการทำงาน แล้วก็ส่งงานกันด้วยนะ บ๊ายบายค่ะ